And so I cry sometimes when I'm lying in bed just to get it all out what's in my head. And I, I feel it, feel it, feel it a little peculiar.
สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับเราก็ได้เข้าสู่เนื้อหาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อันดับแรกนะครับ ผมจะอธิบายเกี่ยวกับการไทเทรตกรดเบสนะครับ มันทำไปเพื่ออะไรครับ การไทเทรตกรดเบสเนี่ยหมายถึงกระบวนการหาปริมาณสารนะครับ โดยวิธีใช้สารละลายมาตรฐานที่ทราบค่าความเข้มข้น ที่แน่นอนนะครับ ให้ทำให้ปฏิกิริยาสารตัวอย่าง โดยอาศัยหลักการเกิดปฏิกิริยาระหว่างสารละลายกรดและเบสที่เข้าทำปฏิกิริยากันพอดีทำให้คำนวณหาค่าความเข้มข้นหรือปริมาณของสารตัวอย่างดังกล่าวได้นะครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์สนธิ
อ้าว สวัสดีครับคุณโอ้ ว้าว
เริ่มแรกเลยครับ เริ่มจากการที่คุณโอ้เนี่ยครับ ได้เข้าไปหาคุณสนธินะครับ เพื่อจะถามว่า ตอนนี้เขาเจอสารไฮโดรคลอริกนะครับ กรดไฮโดรคลอริกหรือกรดเกลือเนี่ย แล้วทีเนี้ยเขาอยากทราบว่าความเข้มข้นของกรดไฮโดรคลอริกเนี่ยมันมีค่าเท่าไหร่นะครับ
คุณโอมาถูกคนแล้วครับ ผมมีวิธีช่วยคุณโอหาความเข้มข้นของสารละลายตัวนี้ครับ
ค่ะทำยังไงอะคะ
เราก็จะใช้การไทเทรตครับ
และหลังจากที่คุณสนธิได้บอกไปนะครับว่าเขาสามารถหาความเข้มข้นหรือปริมาณสารได้จากการไทเทรตนะครับ เขาก็โม้ต่อเลยครับว่าเขาจะต้องให้กรดกับเบสเนี่ยทำปฏิกิริยาที่พอดีกันครับ และเขาก็ได้พูดต่อว่า พอถึงจุดจุดหนึ่งแล้วเนี่ยกรดกับเบสเนี่ยมันจะมีจุดที่พอดีกัน เรียกว่าจุดสมมูลครับ
เราจะเรียกว่าจุดสมมูลครับ
อ๋อเหรอคะ
ครับ
ค่ะ
ทีนี้ในการไทเทรตนะครับคุณโอ ถ้าสมมุติว่าสารที่เราสนใจจะหาความเข้มข้นนะครับ เป็นสารละลายของกรด
ส่วนตรงนี้นะครับ เขาก็ได้อธิบายว่าสารละลายที่คุณต้องการหาเนี่ย ถ้าสมมติว่าสารละลายนั้นเป็นกรดนะครับ คุณก็ต้องใช้เบสนะครับที่เป็นสารละลายมาตรฐานครับ เพื่อทราบว่าความเข้มข้นแน่นอนครับไอสารละลายที่เป็นมาตรฐานเนี่ย ส่วนถ้าคุณต้องการหาเบสนะครับ คุณก็ต้องใช้กรดนะครับที่เป็นสารละลายมาตรฐานครับ เพื่อจะได้ทราบค่าความเข้มข้นที่แน่นอนครับ จะได้ไม่ต้องคลาดเคลื่อนมาก
ยังไงครับ
อ๋อ ก็ต้องเป็นสารละลายกรดเป็นสารละลายมาตรฐานใช่ไหมคะ
อ่าถูกต้องนะครับ
อืม
และเมื่อเราทำการไทเทรตเสร็จนะครับเราก็จะเอาข้อมูลที่ได้จากการไทเทรตนี่แหละครับคุณโอมาคำนวณเพื่อหาความเข้มข้นต่อไปครับ
อ๋อ แล้วก่อนที่เราจะรู้อะค่ะว่ากรดกับเบสทำปฏิกิริยากันพอดีได้ยังไงเนี่ยจะทราบได้ยังไงอะคะ
ครับคุณโอเป็นคำถามที่ดีมากครับถ้าสมมุติว่าเรานะครับนำแค่สารละลายกรดกับสารละลายเบสมาผสมกันเลยเราจะไม่สามารถทราบได้ครับ
อืม อ๋อค่ะ
แต่เราต้องใช้ตัวช่วยครับ
อะไรอะคะ
อ่าตัวช่วยในที่นี้นะครับคุณโอก็คือ สาร indicator ครับ
โอเคครับ และตอนนี้นะครับเขาก็ได้บอกว่าเขาต้องมีตัวช่วยครับ ตัวช่วยของเขาคือ indicator ครับ indicator เนี่ยคือสารที่ใช้บอกความเป็นกรดเบสของสารละลายได้อย่างหนึ่งครับ สารประกอบที่เปลี่ยนสีได้ พี เอช เฉพาะตัวนะครับ จะถูกนำมาเป็น indicator เช่นฟีนอฟทาลีนครับ โอเคครับ และสารที่เขาใช้ในครั้งนี้คือฟีนอฟทาลีน ฟีนอฟทาลีนเนี่ยจะใช้ได้ก็ต่อเมื่อสารละลายนั้นเป็นกรดแก่ครับ เพราะว่าฟีนอฟทาลีนเนี่ยเป็นเบสแก่ อุปกรณ์ที่ต้องใช้ในการทำไทเทรตนะครับ หนึ่ง ครับ บิวเรตครับ สอง ขาตั้งบิวเรต สาม graduated pipette ครับ พร้อมจุกด้วยนะครับ สี่ volumetric pipette ห้า ขวดรูปกรวย หก กรวยแก้ว เจ็ด กระดาษ แปด บีเกอร์ครับ และสารที่ต้องใช้ในการทดลองไทเทรตนะครับ หนึ่ง กรดไฮโดรคลอริกครับ ที่ไม่ทราบความเข้มข้น สอง สารละลายของเบส สารโซเดียมไฮดรอกไซด์ ความเข้มข้น ศูนย์จุดหนึ่ง โมลาร์ครับ สาม indicator ฟีนอฟทาลีนครับ ซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆครับ
พร้อมแล้วค่ะแล้วจะทำยังไงกันต่อดีคะ
เริ่มต้นเลยนะครับผมอยากจะให้คุณโอสวมแว่นตานะครับเพื่อป้องกันสารกระเด็นเข้าตา
โอเคค่ะ
ทีนี้นะครับผมขออธิบายเป็นสไตล์ของตัวเองนะครับ หลังจากที่เขาได้สวมแว่นเพื่อป้องกันสารกระเด็นเข้าตาเรียบร้อยแล้วนะครับ เขาได้เทสารไฮโดรคลอริกนะครับลงไปในบีเกอร์นะครับ แล้วก็ใช้ pipette นะครับที่ชื่อว่า graduated pipette นะครับ เพื่อจะได้ดึงสารในปริมาตรที่เราต้องการนะครับ โอเค ตอนนี้นะครับเขาได้ทำการ ดึงสารมาแล้วนะครับ อยู่ในปริมาตรที่เขาต้องการคือขีดที่เขาบอกไว้ แล้วก็เทใส่กรวยแก้วนะครับ และหลังจากที่ไฮโดรคลอริกอยู่ในกรวยแก้วเรียบร้อยแล้วนะครับ เขาจะทำการหยดสาร indicator คือฟีนอฟทาลีนนะครับ ลงไปประมาณ หนึ่งถึงสอง หยดนะครับ แต่ในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ใช้การหยดทั้งหมด สอง หยดครับ และหลังจากนั้นนะครับ เขาได้ใช้โซเดียมไฮดรอกไซด์ความเข้มข้น ศูนย์จุดหนึ่ง โมลาร์นะครับ เทลงไปในบิวเรตครับ ผ่านกรวยแก้วครับ
เราจะทำยังไงต่อคะ
ในขั้นตอนหลังจากนี้นะครับ เขาก็จะใช้สารโซเดียมไฮดรอกไซด์นะครับใส่ไปในบิวเรตครับ แล้วก็เขาจะเอากระดาษสีขาวนะครับมารองไว้ตรงข้างล่างนะครับ เพื่อจะดูการเปลี่ยนแปลงของสีได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ และเขาก็ใช้กรวยแก้วนะครับ มา มารองไว้ตรงหลอดปลายบิวเรตนะครับ ใช้มือข้างที่ถนัดจับที่กรวยแก้วครับ มาลองวางไว้ที่ปลายหลอดบิวเรตครับ และมืออีกข้างหนึ่งจับที่ stopcock ครับ และหลังจากนั้นนะครับ ก็ค่อยๆ ปล่อยสารลงไปครับ ช่วงแรกๆนะครับ อาจจะปล่อยสารได้รวดเร็วนิดหน่อยนะครับ แต่ช่วงหลังๆนะครับ มันจะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงที่สีครับ ทีนี้ล่ะครับ เราก็ต้องค่อยๆ ลดความเร็วของการปล่อยสารลงมาครับ จนถึงจุดๆหนึ่งนะครับ เราสังเกตได้ว่าสีเนี่ยจะเป็นสีชมพูแบบจางๆนะครับ นั่นนะครับเขาเรียกว่าจุดสมมูลของสาร
ซึ่งจากการทดลองของเรานะครับ ค่าเฉลี่ยของปริมาตรโซเดียมไฮดรอกไซด์นะครับ จะเป็น สิบจุดศูนย์เจ็ด
สิบจุดศูนย์เจ็ด ลูกบาศก์เซนติเมตร
ลูกบาศก์เซนติเมตรนะครับจำนวนโมลของโซเดียมไฮดรอกไซด์ในสารละลายก็คือ
ค่ะ
ศูนย์จุดหนึ่ง คูณกับ สิบจุดศูนย์เจ็ด โมล หารด้วย หนึ่งพัน ลูกบาศก์เซนติเมตรครับ
ค่ะ
จะได้ว่าจำนวนโมลของกรดไฮโดรคลอริกในสารละลายก็คือ สิบ คูณ A โมล หารด้วย หนึ่งพัน ลูกบาศก์เซนติเมตรครับ จากนั้นทำการคำนวณก็จะได้ความเข้มข้นของสารละลายนะครับ ซึ่งก็จะได้ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ศูนย์เจ็ด หรือประมาณ ศูนย์จุดหนึ่ง โมลต่อลูกบาศก์เดซิเมตรครับ